เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน ครองรักบนความขาดแคลน ยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ เราเริ่มจากศูนย์ ลงทุนด้วยความไม่พอ ความหวังเที่ยวพังเที่ยวก่อ ประคองกันสู้เรื่อยมา บนเส้นทางเดินขาดเขินประจำ คลื่นลมชีวิตกระหน่ำ อาจทำให้ใจพี่ ลา บางครั้งบางที พี่ก็สร้างปัญหา ทำให้เธอมีน้ำตา ต้องทนพี่มา เสมอ เก่งไม่มีขับปิกอัพก็ไม่มีขี่ เห็นแฟนคนอื่นได้ดี พี่นี้ยิ่งสงสารเธอ ทนอยู่กับพี่ ทั้งที่ไร้สิ่งปรนเปรอ รู้ไหม ว่ารอยยิ้มเธอ ช่วยให้ใจพี่มีหวัง